ลาก่อนน้องไปจ่ายทีหลังก็ได้
จ้า
ระวังรถนะคะระวังรถนะคะรถมา ระวังรถนะคะรถมา
ดูรถนะคะหลงคนอยู่ในบ้านคนว่านี่บ้านย้ายอยู่นี่
ก็บอกจะมั่นไหม
ไปค่ะ
บายบาย บายบายค่ะ ดูเขาจะให้ใครได้ยายเขาจะให้ใคร
ลองตังให้ใครเก็บไว้ให้เนาะ
เอ้ยขอบคุณค่ะเอาขอบคุณค่ะด้วย
เรื่องนอน
โอ้ยไหนนี่หน่อย เฮ้ยบาย บายบายรถน้ำแข็ง
เดี๋ยวรอ
ความสูงความสูง
ยายก็จะกลับบ้านยายหลังนี้ยายก็ bye bye นี่นี่บ้านยายออกตรงนี้ไม่รู้เขากลับใครปะเขาจะเดิน
ให้รถกันไปก่อนลูกให้รถไปก่อน
จำได้ จำได้
เอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปบนก่อนแล้วไปเอารองเท้ามาใส่ด้วย
นี่อันท้องของเขาใส่ที่เงิน
อยู่ ของแม่มดเด
ฮะเมื่อกี้ว่าไงแบบนี้ด้วยล่ะ
มันมีสองรุ่นไงแม่
โอ้
แต่คอยว่าชอบดอกรุ่นนี่มันมัน
คือว่าเขา
มันต้องรุ่นกลางมันถึงอร่อย
เสียทั้งหมด
เดี๋ยวของเขาจะน่าจะได้กินอะไรที่ทางหัวนี่ไม่เห็นได้
โอ้นั่นแหละ
อืมจะน้อยก็ได้กินอยู่
ทานเดียวกันเนี่ย
แล้วมาเสียวเสียบอยู่คุณลูกหนึ่ง
ไม่ถ้าถ้าเจ้าน่ะ
อย่านะ
ยาย
นี่ก็เจ็บลูก
เฮ็ดข้างไปทางเจ้าข้างนึงไหมยาย
เออ
ยาย
อย่าน้องเพชร
เฮ็ดข้างไปทางเจ้าข้างนึงแล้วเจ้าจะกินอยู่ฟังนี่มันค่อยกินฟังนี่
จะดีเลย
เออนั่น คือต้นมันอยู่หันเรา
แล้วก็จะชน
อ่ะบายบายยายก่อนลูกบายบายหน่อยบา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 ย
ทำงาน
บายบายค่ะ
แก้วนี่นะขันแก้วเล่น ขันแก้วจะกัดนี่
เรื่องเรื่องอะไร
มามา
บายบาย ฮะ
เพชรพลอยทีนี้ยายจะกลับบ้านนะ
ยายจะกลับบ้านแล้วนะยายอยู่
นี่นี่ นี่บ้านยาย
บ้านยายอยู่ไหนนะ
ส่งไหมไปส่งยายไหมนี่บ้านยายอยู่ใกล้ๆกันนี่
เออ เออกลับบ้านเขาบอกกลับบ้าน
เนาะ โอ้ยกลับบ้านก่อนแล้วไปขี่เปไปไปขี่เปเด้อ
ยายมาเล่นด้วยนะ
นั่งเปเด้อ
แขนเสือคือตกแท้
จ้า
มันต้องมัดใช่ไหม
นอนมือละอย่าเกีย
เอามือละเทียนนี่แต่ว่ามือนี่
ได้ไหม
บนนั้น
ฮะ
เออ เออมึงก่อนกินตายนี่ละ
แกมแกมแกม กูจะพี อาพี
มันกลับไปในบ้านนะเนาะ
กูจะใจใจใจอาพ
โอ้ยปวดเอว ขา
ี
ยาย
ครับครับ
อาพ
กลับบ้านก่อนนะ
ี
โอ้ลืมหูดซีบยายลืมหูดซีบจำได้ ไม่ไม่พอจะไปเข้าห้องน้ำมั้งหัน
เดี๋ยวกัน
เออ พอจะไปเข้าห้องน้ำมานี่ขอเลยว่า
บายบาย
แม่มึงนี่พะนะ
ไม่เกลียดมามุ่ง
เลยมาเบิ่งกางเกงโอ้ยยายลืมหูดซีบก่อนว่าสิขอเลยหูดอยู่นี่ แดง
บ่กัดมันวะ
บ่แดงบ่กัดน้องเลย
ยายกลับบ้านก่อนเด้อนี่นี่นี่บ้านยายจำไว้
เบื้องแดงผลลากลากไป ไม่เป็นไรนะคะหมาบ่เป็นหยังเด้อค่ะ
จำไว้จำไว้เด้อโอ้ยยายเดินกลับบ้านก่อน
หมาแดงบ่เป็นหยังเด้อค่ะเป็นมิตรกับกับน้องเออแดงแดงแดง อ่ะ โนโน เบิ่งย้ายไปแล้วผุนไปเบิ่งย้ายกัน อุ้ยเอาเก็บบักขามมาให้ยายนะนี่ นี่เก็บบักขามมา ผู้ใดพ่อ
แต่นางไปลืมมากันบอกโทรไม่ข่อยแน่บ่สิกินได้นี่แล้วก็เนาะ
หยุด
<laughs> หลุด
ยาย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 
ยาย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 ไวๆเขาบอกยายไวๆหนุนยายไปแล้วหนุนยายไปบ้านยายข้างบ้านเราเลยน่ะยายมาเล่นด้วย คือเมียไว้แท้ไหม
ยาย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 
โอ้ยไหนลูกโอ้ยเอียเอ๊ะคิดดิยายแม่งอันนั้นเหมือนไปต้นไม้นั่น ต่อยต่อยไม่ให้หลานเล่นกันนะ มันหนาว <laughs> เด้ อีใส่เนาะนี่เนาะ โอ้โหใครตด <laughs> ก้มลงไปตดเป็ดไปนึงโอ้ยอะไรลูกโอ้ยส้มเอียเอียเอ้ย นู่นพี่พี่น้องเพชรขึ้นไปน็อกดาวน์
เรา เรา
น็อกดาวน์อ๋อจะขึ้นไปน็อกดาวน์ดูเขามีบันไดแล้วนะ เอาเดินไปเดี๋ยวยายไปเอารองเท้ามาให้ก่อนเด้อ เปิดได้ไหม อืมให้พี่พลอยเปิดให้ พี่พลอยเปิดได้เด้อพ่อดูนะพ่อ ดูพี่พลอยนั่นประตูบ้านหลังนี้น้องเพชรเปิดไม่ได้แต่พี่พลอยเปิดได้ คือยังไงรู้ไหมเขาไม่รู้ยังพี่พี่เพชรน้องเพชรน่ะยังไม่รู้เทคนิค ไปแล้วพ่อ พ่อค่อยไปเอาเกิบมาให้หลานก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ตั้งกล้องไว้นี่ก่อนเด้อ ลันลันลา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 ลันลา ปิดประตูไว้พ่อมเท่าไปแม่ ขอไปเอาเกือบก่อน ผู้หนัก พี่ใจไปเอาเกือบก็ได้ เลือกเอา
เกือบยัง
จ้า
เกือบล้านบ่
ต้องเข้าร้านไหม จ้า จ้า อะไรอะไรนะโอ้ออกกำลังกายอ๋อเขาชวนยายไปออกกำลังกาย <laughs> ดูเลย
ฟังมาเลยฟังมาเลย
อ๋อมาออกกำลังกายเขาออกกำลังใส่รองเท้าเลยโอ้พ่อเดี๋ยวพ่อไปเดินไปเอาดีกว่า พ่อไปเอาดูหลานดีกว่า อ๋ออะไรนะลูก เออใส่รองเท้า
ไก่
เออออกกำลังกาย โอ้นี่เหรอ
แตน
อ๋อ
แตน
อ๋อนี่ของยายแตนโอ้ยขอบคุณค่ะ
ลูกพลอย
โอ้นี่ของน้องพลอยโอ้ มึงเจ้าฟังเอาอ่ะเดี๋ยวนะยายเปิดแอร์ให้ก่อน ยายเปิดแอร์ก่อนแป๊บนึง
ของไป
อืม
กดกดรถไป
อ่า นะ
อาเจ๊อาเจ๊
ไหน
อาเจ๊
กับเจ๊อยู่ไหน ไม่ว่าเป็นยานเอาก็ได้เอารูปที่แม่ออกมา ใครเอารูปแม่ออกมาเนี่ย
อาเจ๊
กับแกอยู่ไหน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอารูปแม่ไปเก็บข้างในหน่อยเนี่ยใครเอาออกมา เอา ช่วยหน่อยอ่ะช่วยเอาไปเก็บด้วยนะคะ
หนัก
โอ้ยหนักพี่น้องเอ้ยอ่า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 วางไว้ลูกเออวางไว้ โอ้ตรงไหนดีตรงไหนดีวางตรงไหนดีเออวางตรงไหนดี อืมพ่อโอ้ยหอมพ่อโอ้ยแม่ เอ้ย
ไป ไป
อืมตรงไหนลูก ไว้ไหนนะ โอ้นะหอมพ่อกับหอมแม่ ตรงไหนลูกเอาไว้ตรงไหน อันนี้ใครลูกอ๋อนี่ใครใครคะใครพ่อ
อา บุตัง
พ่อกับแม่ เอาวางหน่อยค่ะเอาวางวางวาง
แม่แม่
เออแม่แม่
ไว้กันนี่
เออไว้ด้วยกันนี่เออไว้ด้วยกันนี่
กันเนี่ยกันเนี่ย
อ่าอ่าอ่าไหวไหมไหวไหมพี่พลอย
กันเนี่ย
อ๋อพี่พลอยโอ้ย no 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 ห้ามเหยียบพ่อกับแม่เอาขึ้นเลยค่ะขอโทษเลยค่ะขอโทษพ่อกับแม่เลยค่ะทำผิดแล้วเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้อ่าเอาขึ้นเอาขึ้นมาโอ้ยโทษพ่อ
หนัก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 
เอาขึ้นมา หนักเออหนักอ่ะขอโทษเลยขอโทษพ่อกับแม่ก่อนขอโทษค่ะก่อน
โทษ
เออหนูเหยียบอ่ะเออเป่าให้พ่อโอ้ยเป่าเอ้ยเป่าโอ้ยเป่าอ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 ่าเออเออเป่าเป่าอ่ะเป่าเป่าแล้วบัดนี้ขอโทษก่อนขอโทษก่อน
เหยียบ
ฟัง
จับแจ้จับแจ้
ขอโทษก่อนหรือยัง
ขอโทษ
ไหนยกมือดีๆไหว้ดีๆโอเค
ขอโทษ ขอโทษ
จ้านั่นแหละ
ขอโทษแม่
โอเค
ขอโทษแม่
เก่งมาก เอาไว้ตรงนี้นะ
ขอโทษแม่
อืมขอโทษแม่โอ้ยน้องเพชร
เอาไหม
เอา
เอาไหม
เอาเท้าไหมเอาค่ะ
ขอเเอาไหม
อืมขอเอาค่ะ
ดู รถดูหอ
โอ้ จะใส่ถุงเลยใช่ไหมคะ
เลี้ยวไปนอนนอน
ฮะ
จะไปคุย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 เลย
อ๋อตรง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 ไหนอ่ะ
ตรงนี้เจ๊
อ่าดูกับแกตรงนี้เหรอ นี่น่ากลัวไหม น่ากลัว กลัวไหม
อาเจ
จับแจ จับแจ
อาเจ อาเจ
อืมจับแจ ไปออกไปข้างนอกยายร้อนโอ้ยายร้อนไปออกไปข้างนอกกัน ออกไปข้างนอกค่ะยายร้อนโอ้
爸爸，
เออน่ะเห็นไหม
我不找，
รองเท้าใครอะลูก
ไป
ของพลอยทำไมมีข้างเดียวอะลูก มันหายไปไหน รองเท้าเราหายไปไหนปิดประตูหน่อย มามาใส่รองเท้าก่อนลูกมาใส่รองเท้าเร็วนี่ยายจะพาออกกำลังกายนี่ใส่รองเท้าก่อนเร็ว
โอเค
โอเค
อาจุ
มายายใส่รองเท้าให้ก่อนลูกเอ้ยถ้าหนูจะไปหนูต้องใส่รองเท้าเข้าใจไหมคะ หนูต้องใส่รองเท้านะ หนูต้องใส่รองเท้าเข้าใจไหมคะ โอ้ยเปิดเต็ม
เรา
พี่โซ
เรา
พี่โซไปเอาแพมเพิร์สที่น้องหน่อยลูกสองผืน อยู่ในห้องบ้านอยู่ในบ้านลูก สีฟ้านะ
ให้ช่วยนะป๊า
อืมอยู่สีฟ้า เอาให้น้องหน่อย
ไม่ต้องไปตม
อืมยายน้องเพชรนะ
ไปเล่นเมื่อไหร่
เออพี่ออกกำลังกายเอาแพมเพิร์สมาให้หน่อย พี่พลอยจะออกกำลังกาย
ตัวเลยดูเป็น อุ้ย
อุ้ย
อุด
เมื่อเช้าตดอีกแล้วเหรอ หนูยังไม่อึเลยไงหนูก็เลยตดบ่อย
ไปเรื่อยๆเรา
<laughs> ขอแม่ขอเอ้ยขอดาวให้ยายยัง ขอดาวค่ะเพราะว่าหนูยังไม่ได้ดาวเลย
อืม